สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับไปในช่วงแรกของมือวันที่อ่ายี่สิบสามเดือนพฤษภาคมค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางจากพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรค่ะพี่น้องค่ะเอาแนวทางแรกนี่นะคะของพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆนะคะพระอาจารย์
เออเจริญพรล่ะ
ค่ะ
เออ เป็นยังไงว่าฝนตกว่าฝน
อ่าตกมือว่านคือใดนี่ล่ะค่ะมื้อนี้บ่ตกค่ะ
วันวันนี้ก็มาตกบุรีรัมย์ฟ้าลงฟ้าแลบ
ค่ะ
อยู่พึ่ง หลวงตาก็ บอกอีกทีเลยเด้อถ้า ไม่ได้เห็นคลิปอาจารย์ก็อย่าเสียใจ เพราะว่าโทรศัพท์มันเสีย
ค่ะ
<laughs> มันมี จะถูกไว้จะซื้อใหม่อยู่ประมาณห้าพันกว่า
ค่ะ
อืมนี่ซ่อมไปก็พอใช้ก่อนอันเก่ารุ่นเก่า
ค่ะ
รุ่นเก่าก็ประมาณสามพันกว่าบาทเลย
ค่ะ
เออ วันนี้ก็มีทีเด็ดเด้อ เอฟ ซี เอ่องวดงวดที่แล้วก็อาจารย์เอ่อตัวนี้มันให้อะไรเนาะลูก
อ่าโทโทนี่ให้วิ่งเจ็ดค่ะ
เออวิ่งเจ็ดก็มาเนาะ
ค่ะ
วิ่งเจ็ดกับอะไรลูก
วิอ่าวิ่งเจ็ดกับกับห้าเนี่ยประมาณนั้นค่ะ มันเขาวิ่งเจ็ดเขาหน่อยเอ่ออีกตัวหนึงเขาหน่อยจำบ่ได้ค่ะ
มัน
แต่ว่ามันเขาวิ่งเจ็ดค่ะ
เออวิ่ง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 เจ็ดกับห้าเนาะ
ค่ะ
มันมันก็มาเจ็ดเนาะลูก
ค่ะ
มันแม่นเด้ตัวนี้นะ
แม่นค่ะ
มันถูกทุกงวดเด้ <laughs> เออเอาเลขน้ำมนต์ลูกเขียนเลยเอาลูก
จ้ะ เลขน้ำมนต์ค่ะ
หลวงหลวงตาหลวงปู่บอกว่า ไม่ต้องรอวันพระหรอกวันไหนก็ทำได้ถ้าจิตเรามันสงบ หลวงตาก็นั่งสมาธิ เอ่อมาสมาธิทุกวันเป็นเทียนเป็นเป็นเทียนทุกวันดอกหนึ่ง เอ่อ
ค่ะ
แล้วก็จิตสงบก็ได้ทำน้ำมนต์ลูก
ค่ะ
เอ่อน้ำมนต์มันก็แม่นเนาะลูก
ค่ะ
น้ำมนต์น้ำมนต์ด้วยตัวนี้ด้วยฝันด้วย เอ่อถ้าเนียงจะออกสองคลิปก็ได้เด้อ เอาทีเดียวรวดเลยลูก
ใช่ค่ะ
เนาะ
จ้า
เออเนียงออกสองคลิปก็ได้ให้ญาติโยมก็ชมก็ได้ วิวเยอะๆจะได้ปัจจัยเยอะเนี่ย
ค่ะ
อาน้ำมนต์ลูกเขียนเลย
ค่ะ
อ่าเลข น้ำมนต์เนอฟัง เอฟ ซี จดไว้จำไว้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล อ่าเลขท้ายสามตัวเลขท้ายสองตัว เก้า เอามาก่อนเก้า
ค่ะ
เก้าสามห้าลูก
เก้าสามห้าค่ะ
เออสองตัว สองตัวมี มีสองสองแปด
สองแปดค่ะ
เออ สองแปดกับสองหนึ่งลูก
สองหนึ่งค่ะ
เออแค่นั้นแหละลูก
ค่ะ
เดี๋ยวหลวงตาจะให้เขียนอย่างนี้ กันไว้เนี่ยสามตัว เออเก้ามันจะเป็นหกเนาะ
ค่ะ
เออหกหกสามห้าลูก
หกสามห้าค่ะ
เออเก้าสามห้าแล้วเนาะ
ค่ะ
เออสองตัวก็สามห้า
สามห้าค่ะ
เออสองสองตัวตัดนะ
ค่ะ
แล้วก็ เออ เออ เก้าเก้าเก้าเอ่อเก้าสาม
เก้าสามค่ะ
เออ เป็นนั่นเลยเลขน้ำมนต์นะตัดด้านหน้าตัดหลัง
ค่ะ
เออเป็นนั่นแหละ ไอ้สองตัวก็มี เอ่อมันมาสองตัวก็มี เอ่อ
สองแปด
สองหนึ่ง
ค่ะ
สองหนึ่งก็ ก็ก็ก็กลับด้วยลูกหนึ่งสองสองหนึ่ง
ค่ะ
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวก็เลข เลขสองหนึ่งกับสองแปด เนี่ยน้ำมนต์นะลูกสองตัวนะ
ค่ะ ค่ะ
เออ ไอ้สามตัวมันได้ เก้าสามห้า
ค่ะ
แต่คนเขาตัดเล่นก็ตัดบางทีเขาตัดเก้าสามสามเก้าก็ได้แต่แต่เขา
ค่ะ
แล้วบางทีเนี่ยเขาก็สามเดี๋ยวหลวงตาจะวงให้
ค่ะ
มี มีห้าห้าสาม
ค่ะ
เอาสามห้า
ค่ะ
เอ่อเอ่อกลับด้วยเด้อลูกห้าสามเขียนห้าสามด้วยเด้อ
ค่ะ
เพราะมันออกกลับนะเขียนให้เอฟซีด้วย วงวงก็มีสามห้า
ค่ะ
สองหนึ่ง
ค่ะ
เอ่อ แล้วก็ เอ่อหนึ่งห้าลูก
หนึ่งห้าค่ะ
เออแค่นั้นแหละ เออส่วนเลขโชนี่ลูก
ค่ะ
เดี๋ยวจะเล่าความฝันทีหลังเนาะ
ค่ะ
ได้ไหม
ค่ะ
เออ ค่าอะไร ค่าอะไรเนี่ย เสียงหน่อยเลย
ค่ะอาจารย์
เออเลขตัวนี้มันบอกว่า สามห้ามาแน่นอนชัว
สามกับห้าจับคู่คือว่าเป็นเลขวิ่งคะพระอาจารย์
เออ
เป็นจับคู่คือเป็นเลขวิ่งคะสามกับห้านี่คือว่าสามห้าหรือว่าสามกับห้าคะ
เออ มันมันนี่นะมันมันว่าสามห้านะ
สามห้ามาแน่นอนสวัสดีคะ
เออมามาแน่นอน
ค่ะ
เออมาแน่นอน
ค่ะ
ไม่มาตัวใดก็ตัวหนึ่งนะ
ค่ะ
เดี๋ยวแล้วหลวงตาจะจับให้มี มี มีมันมันชี้ว่าสามห้านะมาแน่นอนนะเห็นแต่มือนะมัน
ค่ะ
หลวงตาหลวงตา แล้วหลวงหลวงตาว่า ห้ามาแน่นอน เนี่ย
ค่ะ
มันมันมันบอกนี่นะแล้วหลวงตาจะให้เขียนเลขโทนี่เนอะ
ค่ะ
มี มีห้าห้าห้าหนึ่ง
ค่ะ
เออห้ามันมานะ ห้าห้าหนึ่ง แล้วก็ โอ้เลขเลขเลขน้ำมัน ไอ้อันหนึ่งลูก
ค่ะ
อ๋อเออเลขเลขอันนี้เลขเลขน้ำมันเขียนแล้วเนาะ
ค่ะ
เลขตัวนี้ห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้าเนี่ย
ค่ะ
เลขตัวนี้เขียน แล้วก็สามก็ เอ่อ มีมีมัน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 ชี้ให้สามห้านะมันจะออกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ค่ะ
ในความฝันนะ มันมาบอกนะ
ค่ะพระอาจารย์
มันชี้มันชี้ว่าออกแน่นอนมันบอกอย่างนี้นะ
ค่ะ
มันชี้นิ้วนะ เห็นเห็นแต่นิ้วมันนะขาวๆนะ
ค่ะ
เออเลขตัวนี้แม่นด้วย
ค่ะพระอาจารย์
แล้วแล้วเลขเลขฝันนะเลขฝันลูก
ค่ะ
เลขฝันได้ เป็นเลขฝันต่างหากนะ
ค่ะ
เออฝันก็แม่น ศูนย์หนึ่งเจ็ดลูก
ศูนย์หนึ่งเจ็ดค่ะ
เออ แล้วก็เก้าหก
เก้าหกค่ะ
เออฝัน ฝันว่า ขี่ขี่เกวียน ขี่เกวียนควายสองตัวตัวใหญ่เขายังใหญ่เลย
ค่ะ
เขามันยังงามเลย ใหญ่อ้วนท้วน
ค่ะ
เอ่อแต่แต่แต่ไม่ใช่ เออไม่ใช่หลวงตาเป็นคนขับนะ
ค่ะ
ปู่ปู่เป็นคนขับแต่ปู่เสียแล้วนะ
ค่ะ
ปู่ปู่ขับเกวียนควายยังใหญ่เลยตัวผู้นะ
ค่ะ
เงินอาจารย์ก็ นั่งข้างหลังนะ
ค่ะ
อายุพ้นเก้าสิบหกปีลูก
เก้าสิบหกค่ะ
เออเขียนแล้วพอ
เขียนแล้วค่ะ
อายุอายุตานะเก้าสิบหกไปเพิ่นเสียแล้วนะ
ค่ะเขียนแล้วค่ะ ค่ะเขียนแล้ว
แล้วหลวงตาถ้า ถ้า เออเอออายุเก้าสิบหกก็ฝันก็ ในฝันก็เนียงก็เขียน หนึ่งเจ็ดก็เขียนแล้วเนาะ
อะไรนะคะ ศูนย์หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดได้เขียนไหมสองตัวน่ะ
ศูนย์หนึ่งเจ็ด อ๋อสองสองตัวหนึ่งเจ็ด
เออเอาเอาหนึ่งเจ็ดด้วย
ค่ะค่ะ
เออ หนึ่งเจ็ดแล้วก็ เออศูนย์หนึ่งด้วยลูก
ค่ะ
เออแค่นั้นแหละ
ค่ะ
อันนี้เลขเลขฝันต่างหากเลขตัวนี้ต่างหากเลขน้ำมนต์ต่างหากได้สาม
ใช่ใช่ค่ะ
สาม สามรายการรายการเด่นเลย
ค่ะ
เออไม่ต้องพร่ำเพลง สามรายการนี้ให้พิจารณาดู ว่า เออ เราถ้า คนว่าเยอะก็ไม่ต้องซื้อ คนดูนะ แล้วแต่ชอบเลยแต่เนาะเฮเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เลื่อนผ่านไปใช่ไหม
ค่ะ
เออแต่คนแต่คนเขาชอบเขาก็ซื้อรถตรีไว้จาก เมื่อกี้ก็รถตรีก็น้ำมนต์ก็ ให้ห้า ห้าหกอะไรเนี่ย
ค่ะ
มันบอกเก้าห้าหกเอาเก้าหกห้าเนาะเนี่ยสามตัวเนี่ย
จ้า
เออเลขตัวนี้ก็ไอ้เจ็ดห้ามันก็มาเจ็ดของมัน ตัวนี้แม่นเนี่ยตัวนี้
ค่ะ
หลวงหลวงตาก็ไปมาตัวนี้เลยสามห้าเลย
โอ้กุมารทองโทนี่สี่บอกตัวเดียวสามหาสวัสดีค่ะ
จะ จะจะ เออตัวเดียวเลยมันชี้บอก มาตัวนี้แหละหลวงพ่ออาจารย์
ค่ะ
ว่ามันตะโกนด้วยนะ
ค่ะ
หลวงตาก็สะดุ้งตื่น มองข้างๆก็อีกไม่เห็นใคร
ค่ะ
อันนี้เรื่องเรื่องจริงเนี่ยสะดุ้งตื่นเลย
ค่ะ
เรื่องฝันดีอยู่ แล้วก็ไอ้เรื่องเรื่องที่ฝันว่า ปู่เป็น เอ่อขับเกวียนนะควายตัวใหญ่สองตัวนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ฝันดีด้วยเนี่ย
ค่ะพระอาจารย์
เอออันนี้ในความฝัน หลวงตาก็ตีให้ศูนย์ ศูนย์หนึ่งเจ็ด หรือเจ็ดหนึ่งศูนย์ก็ได้
ค่ะ
เออแล้วแต่คนจะชอบเขียนให้เจ็ดหนึ่งศูนย์ก็ได้
ค่ะ
ในน้ำมนต์ก็สองหนึ่งเน้อสองหนึ่งล่าง ไม่ไม่ใช่เขียนล่างนะเขียนแล้วแต่คนเขาจะเอาล่างบนกลับด้วยสองหนึ่งหนึ่งสอง
ค่ะ
เออ ส่วนเลข เอ่อเลขมันมันไม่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 ไปไกลหรอกลูก อย่างแปดเจ็ดมันมาแปดแปดแล้วเมื่อกี้นะเนาะ แล้วมันมาแปดเจ็ดใช่ไหม
จ้า
เออมันมามันมามันมาใกล้ใกล้กันนี่
ค่ะเข้าใจ
ไอ้หกศูนย์หกมันก็ตีลังกาดิมันไปออกศูนย์เก้า
ค่ะ
อ่าสรุปเลยเนาะ
จ้าได้ค่ะ
ขอขอให้มีโชคขอให้มีโชคทุกคนเด้อ เอฟ ซี เด้อ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ลาด้วย ให้ตนมีกำลังใจได้ทำติดตามพระอาจารย์กุมารทองขอบคุณ ทุกท่านที่ตามพระอาจารย์กุมารทอง เอฟ ซี ทั่วประเทศ และก็ครูบาอาจารย์ ที่ติดตาม พระอาจารย์กุมารทองเพื่อนสาธมิตรทุกรูป ให้ไปจัดซื้อลอตเตอรี่เด้อ <laughs> พอได้สร้างโบสถ์
ค่ะ
ทางศาลา แค่นี้แหละขอให้เป็นพระเป็นพระโชคดีโชคดีโลก
จ้า ขอบคุณค่ะ ค่ะค่ะกราบนมัสการค่ะ
ให้รวยรวย
สาธุค่ะขอบคุณค่ะ
ให้รวยรวยเด้อโชคดี
จ้าจ้าจ้าค่ะค่ะ
ไปแล้วไปแล้วอาจารย์ไปแล้ว
ค่ะกราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ
แคล้วคลาดปลอดภัย
ค่ะ
ไปแล้วลูก
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรค่ะพี่น้องคะวันนี้มีเลขขันน้ำมนต์เลขน้องกุมารทองโทนี่แล้วก็เลขความฝันนะคะพี่น้องคะเลขขันน้ำมนต์นะคะเก้าสามห้าตัวกันหกสามห้านะคะสองตัวบนล่างสองแปดสองหนึ่งห้าสามสามห้าเก้าสามหนึ่งห้านะคะอ่าเลขน้ำมนต์เนี่ยพระอาจารย์แล้วเน้นสองหนึ่งสามห้ากับหนึ่งห้าส่วนของน้องกุมารทองโทนี่ค่ะสามกับห้ามาล้านเปอร์เซ็นต์แนวทางมีหนึ่งห้าห้าหนึ่งกับสามห้านะคะเลขความฝันอีกเจ็ดหนึ่งศูนย์เก้าหกหนึ่งเจ็ดกับศูนย์หนึ่งค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรค่ะพี่น้องคะอย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณไปพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนสำหรับการรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ค่ะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรค่ะพี่น้องค่ะ อ่า ทั้งหมดทั้งมวลมื้อนี้นะคะแนวทางของพระอาจารย์มีเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อแอกสิได้ขอตัวลาพาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ